ถัดมาในตอนที่สามค่ะ เราจะพูดถึงการวิเคราะห์ผลการดำเนินงานตลาดสินค้าเกษตร แต่ก่อนอื่นเราต้องทราบก่อนว่าผลการดำเนินงานตลาดสินค้าเกษตรคืออะไร ผลการดำเนินงานตลาดสินค้าเกษตร หมายถึงผลลัพธ์ที่ได้จากพฤติกรรมของผู้ซื้อและผู้ขายสินค้าเกษตร ชนิดใดชนิดหนึ่ง ภายใต้โครงสร้างตลาดประเภทนั้น และพฤติกรรมตลาดที่เป็นอยู่ เมื่อพฤติกรรมของผู้ซื้อและผู้ขายสินค้าเกษตรมีความแตกต่างกัน ย่อมมีผลการดำเนินงานหรือผลประกอบการที่แตกต่างกัน แล้วผลการดำเนินงานตลาดบอกให้เราทราบถึงอะไรได้บ้าง ผลการดำเนินงานของตลาดสะท้อนให้เราได้ทราบถึงประเด็นแรกเลย ความมีประสิทธิภาพในการดำเนินงานของระบบตลาด ถัดมานะคะ เราจะทราบถึงความสำเร็จในการดำเนินงานที่บรรลุตามความต้องการหรือเป้าหมาย และสุดท้ายจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในระบบตลาดที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างตลาดและพฤติกรรมตลาด ดังนั้นแนวคิดในการวิเคราะห์ผลการดำเนินการตลาดสินค้าเกษตรมีสองระดับนะคะ การวิเคราะห์ผลการดำเนินงานในระดับของผู้ประกอบการ มีเครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์ได้แก่ยอดขาย ส่วนของตลาด อัตราผลกำไร อัตราส่วนค่าใช้จ่ายทางการตลาดต่อยอดขาย ความมีประสิทธิภาพในการผลิต ความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี คุณภาพของสินค้า อัตราการเติบโตของผู้ประกอบการ หรือแม้แต่ทัศนคติของลูกค้าเป็นต้นค่ะ ถัดมาคือการวิเคราะห์ผลการดำเนินงานในระดับตลาดโดยรวม มีเครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์ได้แก่ ประสิทธิภาพในการจัดสรรทรัพยากร อัตราการเติบโตของตลาด อัตราการจ้างงาน ความเสมอภาคทางเศรษฐกิจ แนวโน้มของราคา สัดส่วนค่าใช้จ่ายในการบริโภคของผู้บริโภคเป็นต้น ดังนั้นเมื่อเราทราบแนวคิดในการวิเคราะห์แล้ว ถัดมาคือกระบวนการประเมินผลค่ะ การประเมินผลการวิเคราะห์ผลการดำเนินงานตลาดสินค้าเกษตร เป็นขั้นของการตรวจสอบหรือการวัดผลการปฏิบัติงานทางการตลาด และการแก้ไขปัญหาข้อผิดพลาดที่เกี่ยวกับการปฏิบัติงานที่ผ่านมา เพื่อให้งานเนี่ยเป็นไปตามแผนการตลาดที่วางไว้ โดยกระบวนการประเมินผลการวิเคราะห์เนี่ยมีทั้งหมด สาม ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการเปรียบเทียบผลการดำเนินงานกับแผนการตลาดที่กำหนดไว้ เพื่อประเมินว่าผลการดำเนินงานที่เกิดขึ้นจริงนั้น เป็นไปตามที่กำหนดไว้หรือไม่ ลักษณะของความแตกต่าง แสดงถึงผลของการดำเนินงานที่ดีหรือไม่ดี ในขั้นถัดมาขั้นตอนที่สอง เป็นการวิเคราะห์สาเหตุที่ผลการดำเนินงานตลาดแตกต่างไปจากแผนที่เราวางไว้ ซึ่งเป็นการค้นหาสาเหตุที่เกิดขึ้น มีได้สองกรณีนะคะ กรณีที่เป็นปัญหาที่ควบคุมไม่ได้ อย่างเช่นภัยธรรมชาติ น้ำท่วมฝนตกหนัก ทำให้ผลผลิตเกิดการเสียหาย ทำให้สินค้าขาดแคลน หรือกรณีที่เป็นปัญหาที่ควบคุมได้ อย่างเช่นมีการตรวจพบสารเคมีในผักที่เข้าสู่ตลาด ทำให้ผู้บริโภคหยุดซื้อหรือซื้อน้อยลง และในขั้นตอนที่สามค่ะ การแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น และการพัฒนาปรับปรุงการดำเนินงานของตลาด ซึ่งหากเราพบว่าการประเมินผลการดำเนินงานตลาดมีปัญหา ก็จะได้ทำการแก้ไข ไม่ให้ปัญหาเช่นนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก หรือหากเป็นปัญหาที่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ก็จะได้เตรียมมาตรการเพื่อลดความเสี่ยง จากความเสียหายที่จะเกิดขึ้น หรือมีการกำหนดมาตรการลดความรุนแรงของความเสียหายลง กล่าวโดยสรุปนะคะ การวิเคราะห์ผลการดำเนินงานตลาดสินค้าเกษตรมีสองระดับ คือในระดับของผู้ประกอบการ และในระดับตลาดโดยรวม